ดี ไอ วาย Channel เอาบ้านมาฝากครับบ้านทรงสามมุก นะบ้านทรงสามมุก ให้ดูครับ เป็นบ้าน ทรงสามมุกฝาเฟียมยกสูงสองเมตรยี่สิบ ใช้เสาหน้าแปด ทำเสร็จได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวบ้านนะครับ นี่บ้านทรงสามมุก ใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้าน เดี๋ยวไปดูหลังบ้านนิดนึง ทรงสามมุกสวยไม่สวย ถ้าสวยก็หลังนี้เลยครับ ตามเสร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ด้านหลัง เดี๋ยวไปดูด้านฝั่งด้านนี้ว่ามุมมุมฝั่งด้าน ซ้ายจะเป็นยังไง ซ้ายมองจากหน้าบ้านนะ ซ้ายมองจากหน้าบ้าน นี่ฮะบ้านทรงสามมุกหลังคามุงด้วยกระเบื้องรอน ฝาเฟียม
พักปั๊บลงแป๊บนึงเฮ้ย อีคิวสามตัวว่ะ ครับ
นี่ใต้ถุนบ้านนะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึง สำรวจภายใน สามขั้นบันได มีชานพัก แล้วก็วนซ้ายเจ็ดขั้นบันได ตรงนี้สองคูณสาม บ้านหลังนี้กว้างเจ็ดกว้างหกลึกเจ็ด ฝ้าเพดานแบบท้องเรือ ฝ้าเพดานแบบท้องเรือ นี่ประตูเข้าบ้าน ตรงนี้เป็นห้องรับแขก สามคูณห้าเมตร
พอครับ
สามคูณห้าเมตร
เอาไว้นี่เอาแค่นี้
ใช้ไม้แผ่นใหญ่ปู
เป็นไงครับลงไปถามจริง
นี่ลักษณะบริเวณภายในห้อง
เปิดเข้ามาเช็คใหม่
มีหน้าต่างปิดเปิดแบบ บานปิดเปิดส่วนประตูเป็นบานสไลด์มีสองห้องนอนนะ ห้องนี้สามคูณสอง สองคูณสาม อืม ส่วนห้องนี้ สามคูณสาม บรรยากาศภายในห้อง ฝาเตรียมทั้งในทั้งนอก หน้าต่างบานปิดเปิดเล่นกระจกขอบ นี่ โอเคครับ